กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศของเฮา อยู่ประเทศลาวเนาะอยู่ชุหมองชุบอนสบายดีเด้อพี่ป้านะอา ป้าลุงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับป้าเมาปากเปะๆนะคะ ที่ซ่อง Sawphaeng ป้าเมาก็พามาเฮือดป้าดำเนาะ กะมี
ว้ายประมามาแล
โอ้ย้แดดอีหลีเฮ้ย
วสบายดี
แดดอีหลี
พอดีพอดีไปเห็นน้ำปุ่นพี่น้อง นี่นานบ่าวกัปตันสื่อมา
เบิ่งเอาไปเบิ่งไปชมเลยนะพี่น้อง
เออ อยู่เห็ดกินพี่น้องเออ
ก็มีอีหยังสิให้เบิ่งให้ชมอีหยังเด้ข้างในนี่ พ่อตะเปิดพระมานกัง
สบายดีพี่น้อง
อากาย
ตอนนี้สิตำหัวขีพี่น้อง
ว้าย มาพ่อสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย
เอาตำหัวขีพี่น้อง
เฮ้ย <laughs> โตเขาก็แต่งตาหน้าแต่งตางามได้บ่นี่
ในพี่น้องเริ่มพี่น้อง
ฮะ
สวยค่ะต้องไต่ไว้ก่อนพี่น้อง
นางสลองพี่น้องเอ้ยนางดีอกดีใจเฮ้ยโตดีอกดีใจแห้งบ่เฮ้ย
แม่ดีใจพี่น้อง
จะแต่งหน้ามาหับ นางสิเฮ็ดหยังอ่ะนะ
ดีใจพี่น้องเห็นหัว หัวคิงค่ะ
เออสิตำเห็ดกับน้ำข้าวปุ้นบ่เฮ้ย
บ่ภาษี
เฮ็ดหยัง
บ่กับภาษีมาปลา
มักปลา
มักปลา
มักปลามักปลา
พ่อพี่น้อง
<laughs>
มักปลาพี่น้อง
พี่น้อง
อบอบอบ
โปรดสังเกตนางแต่งหน้างามงามพี่น้องเลย
นั่นเลยพี่น้อง
นางเลิศมานี่
หมุดเจ้าหมุดเจ้าเลยพี่น้อง
ดีอกดีใจนำเนาะ
แม่
ขอขอบคุณเด้อสมองสุบอนทั้ง FC แล้วก็ทั้งพี่น้องอัน
แม่
ญาติพี่น้องชาวบ้านของเฮาแหละเนาะไปซอยหางัวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เห็นไปที่เหียบห้อยแล้ว แล้วก็มาจัดงานฉลองกินเลี้ยงกันเนาะพี่น้องเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าถ้าสิเฮ็ด ลวงลายไผมากแม่ใหญ่ดำเพิ่นก็บ่มีเนาะป้าดำเพิ่นก็บ่มี แล้วก็ สมนาบุญคุณกินเลี้ยงกันฉลองเนาะ ปาลี
สวัสดี
ปาลีค่ะสบายดีค่ะปาลี สบายดีค่ะ <laughs> สวยงามมาก ป้าแต่สบายดีหน่อยเซ
เวลา
เฮ้ยทุกคนน่ารักจริงๆเลย
บอกเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮินนา มาซอยงานมื้อนี้พุ่นสู้ๆโอ้ย
มาซอยงานพี่น้อง
ขออกขอบใจละลายเด้
มาซอยงานอดทนพี่น้อง
อ เบิ่งความน่าหักของอันป้าวลีเฮา พี่น้องเอ้ยน่าหักอีหลีเนาะ เพิ่นโอ้ย <laughs> เห็นได้แต่บ่จึงว่าซั่นเถอะ โอ้ย
เชเปล
งามขนาดพี่น้องโดดเด่น
เอ้ยเลย
นางโดดเด่นมื้อนี้มาก็มาก่อนหมู่ โชว์เวียกงานเลยมีผลงานเนาะ สาวจอยมีผลงานกูหมู่มื้อนี้มาเตรียมเหียบห้อย
แม่มีงานพี่น้อง
อันนี้ก็มาเบิ่งมาชมรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนครัวของป้าดำ นี่เฮือนครัวของป้าดำ ก็บ่ทันสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ฮากะก่อ ก็แล้วก็เทพื้นไว้เนาะ
สิกินแล้วเฮ้ยหายเป็นนัวใส่เกลือใส่ว่าซั่น
แซ่บแซ่บ
นี่เด้เพิ่นก็สิเตรียมเฮ้ยตัวดังไฟอยู่ไสอีหมอ
ตั้งอยู่นอก
ปลาดำเพิ่นดังไฟอยู่นอกพี่น้อง เพิ่นย่านมันควันเข้าเฮือนเพิ่น มึงแน่เพิ่น เพิ่นดังอยู่เดินพี่น่าใส่เฮ้ยแนวสีอันนั้นน่ะ
เด้
เออเด้
ปลามีลูกชิ้น
บอกกับตันซื้อมานี่เด้พี่น้องแนวสิมาเลี้ยงเอื้อยเลี้ยงน้องเนาะ นี่ทีมงานหางัวของเฮามีปลานิล
เฮ็ดอันนี้นะตีนไก่นี่
นี่แล้วก็มีหนึ่งลูกชิ้นแก้ม สงสัยสิแก้มกับน้ำเก๊กฮวยเนาะพี่น้อง แล้วก็มีตีนไก่จักโลเฮ้ย
บ่ฮู้ว่าบ่ได้
นะถุงน่ะบ่
แม่นแล้ว
โอ้ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย กับเพิ่นก็มีน้ำอกน้ำใจเนาะแต่ <laughs> ตอบแทนสมนาบุญคุณกินเลี้ยงกันนะพี่น้องเล็กๆน้อยๆ อันสำหรับอันเบิ่งความอยู่ความกินนี่สิเล็กสิน้อยเด้อพี่น้องแต่สำหรับน้ำใจน่ะ คิดว่าสมควรอยู่ได้อพี่น้องผู้หางัวคือกัน จนตีนไข่ตีนโพงเนาะจนไข่แตกไข่แตนขอขอบคุณหลายๆขอขอบใจหลายๆเนาะ ทุกคนที่มีน้ำจิตน้ำใจซอยเรือปลาดำเนาะ ซอยเรือครอบครัวปลาดำ ที่สำคัญก็คือบ่าวจ้อยพี่น้องเอ้ย บ่าวจ้อยลูกเคยไอ้คันค่ำเนาะที่เพิ่นพาไปเห็นไปพบงัวขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อมื้อแรงพุ่นละ สิมาพบมาพ้อกันเนาะ บอกให้มาอยู่แต่บอกให้อ้ายมาแต่ว่า ไอ้จ้อย ให้มาพบมาพ้อบอกให้ทอดไอ้คันค่ำบ่แล้วมา
บอก
สบายดีพี่น้อง
เธอทำอะไรอ่ะเธอ
เพิ่งตื่นจะนอนผมหิวนอนมาก
เธอนอนเหรอ
ใช่ครับ
เธอทำอะไรคนนี้สบายดี
อาบน้ำเสร็จครับ
ไอ้รัฐสบายดีหน่อยสิ สมองแก่ช้าจริงๆมากอกฉันจะสับหัวแก บอกกับร้านพี่น้องเอ้ยเว้าแบบนี้แหละบ้านๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าได้ช้าเด้อป้าเมาเคยเว้าแบบนี้เว้ากับมันน่ะมันมึนพี่น้องเอ้ย ไอ้รัฐโซ่น่ะมันมึน
ยังเอาเตามาคือเว้นต่อ
ไอ้กับไอ้กับ
วะเนี่ย
คอยเปิดกล้อง
สบายดีพี่น้องคือบ่ต่อเตาวะ
เอาไปต่อให้น้อง
จะไปย่างที่ตอนไหน
ให้น้องไปต่อ เอาอีหลาสบายดีลูกน้องน้ำซ่าเนตรนภา อันนี้เป็นร้านของป้าเมาเด้อเนตรนภา น้ำซ่าเป็นลูกของน้องจ้าเนาะร้านอะไรเนาะ
จ้าค่ะจ้าค่ะ
บังฮัม
ยังไงนี่
สบายดี
สบายดีป่าลุง
เอยเย่ได้เรื่องได้เรื่อง
สมผมหรือว่าสมผมงูกุล
เป็นนางเล่นอยู่นอกผู้ลูกนางเล่นอยู่ห่มไปลูกไป อีละบ่กวนผู้ใหญ่เด้อลูกเด้อนางเล่นอยู่ผู้ใดผู้เตียงอยู่ หัวเฮือนผู้เด้อเด้อ ผัดเห็ดแล้วจังกินลูกบ่วนผู้ใหญ่เด้อลูกเด้อไปเล่นอยู่นอกผู้ บอกลูกบอกหลานนะพี่น้องเนาะ กะสิให้ เห็นในอัน ในคลิปเลยพี่น้องบ่ได้เว้าหลับหลังบ่ได้เว้าหลังไม่ดอกให้เห็นชีวิต การเป็นอยู่แบบนี้พี่น้องบ้านๆเนาะ นี่
เอากระปุ้นปีกันนะพุ่นปีกันเอา
กำลังจัดเตรียมอาหารเนาะพี่น้องเนาะ จัดเตรียมอาหาร
แล้ว
โอ้ยไอ้กับออกมา
น้ำกับพูดเดียวสักโต
ส
ปลาเนี่ย
องโตกับพ่อ
ตัวใหญ่ตัวเดียวกับพ่อ
ตัวเดียวกับพ่อเพราะว่าเขาปุ่นสิบ่เน้นข้าวปุ้นสิบ่หลายเนาะพี่น้อง ข้าวปุ้นสิบ่หลายส่วนหลายก็สิเป็น ปลาเพิ่นสิเอามาย่างกินเนาะ
ก็ใช้แต่
เพิ่นสิเฮ็ดอันเครื่องมักพี่น้อง
เอาหัวหน้าคนมาเราเลย
ครับพี่น้อง
เครื่องมักปลา
จ่ายจัดการขาผู้เดียวนี่แหละ
หำสิย่างสูตรได้คือ สูตรเคลือบนะบ่
ไทยเวียงจันทน์
โอ้เพิ่นสิเผาสูตรเวียงจันทน์พี่น้องสิย่างสูตรเวียงจันทน์
ข้าวส้มครับพี่น้อง
ถอดเกล็ดบ่ให้กับสูตรเวียงจันทน์ ถอดเกล็ดแล้วก็บั้งแล้วก็เอาโอบพี่น้อง
เอาคนใส่เลย
เอาเครื่องมักโอบแล้วก็ไปย่างเนาะ
เอามาเด้อสั่งมาขูดถอยนี่พวกทำ
นี่
ลงไป
ตัว
ที่แน่ๆก็คือเบิ่งนางเอกเขานี่ละ
หลายแล้ว หลายหลาย ป้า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 
นางเอกคนนี้น่าหักพี่น้องเอ้ย
โก้โก้โก้
คุณฉันคนได้กาเบย
เพิ่นบ่ได้ปฏิเสธ
ฮะ
เพิ่นปฏิเสธทั้งใดไปถูกได้ทุกที่ทุกทาง
ฉันคน ฉันคนได้
น่ารักที่สุดวันนี้เพราะว่าแต่งตัวสวยมากค่ะหน้าตาของนาง
เล่นเลย
สวย
ตาบอดบ่เกลือ เกลือฉันเลือก
ตาบอดบ่เกลือ
เกลือใส่ร้ายเติมนี่ได้เกลือน่ะ
พี่น้อง
ฮะ
พี่น้อง
เอฟ
ฮะ
ใส่ร้ายเติมเลยได้เกลือน่ะ
พี่น้อง ปาลี่
เออใส่แล้วบ่
ปาลี่เว้าลาน
ใส่ร้ายเลยได้ไหม
ไอ้กับถามหาเกลือตาบอดบ่เกลือเพิ่นว่า ปัจจุบันไอ้กับตาบอดบ่บ่เห็นเกลือตาบอดบ่เกลือเพิ่นว่า
นะ
โอ้ยเจะเป็นปาลี่
นะ
ว้าบนเพชรบ้างฮะบนเพชร
เพิ่นเพชร
มันบ่เผ็ดดอกมันบ่เผ็ดดอก
นะนี่
เป็นไงพี่น้อง
ไปแล้ว
เฮ้ยจอยตามผสมกับกันแล้วซีมลองดู
สิเก็บภาพเนาะพี่น้องเนาะสิเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งได้
นี่โน่นนี่
พ่อใส่อีเกลือน่ะ
ชม ความตื่นเต้นดีใจ
ใส่อีกจังหน่อย
สิเตรียมอาหารการกินสู่พี่สู่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ
ขอใส่ยุบใหญ่
ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะทั้ง FC ที่ติดตามเสมอมา
คุณไปแจ้เกลือละครับคุณเพชรแห้งไปแจ้เกลือ
พี่น้องเนาะทั้งชาวไทยต่างประเทศก็ดีที่ติดตาม ข่าวข้าวเรื่องประดำเนาะประดำงัวหาย มื้อนี้ก็ ดีพี่น้องเอ้ยเป็นมื้อสั้นว่าดีเพราะว่าเห็นงัวเหียบห้อย สิสลองฮะ
ของมาดูทางนี้เลย
ไหนป้าดำจะทำอะไร
ซอเบอร์เดอร์เกตปลาน่ะ
ประดำจีน
ซอเบอร์โลด
ขัวปลาต้มเห็ดน้ำกระปุ
ซอเกตมัน
กลับมาเบิ่
้น
งความหนาหักของหำแหล่เบิ่งแน่พี่น้องบ่ธรรมดา เพิ่นสิซอยปลาดำเห็ด ถอดเกล็ดปลาพี่น้อง
ซอเกตแล้วเอาขี่ออกซอเกตแล้วขี่ออก
เขาใส่เบิดนะมาหาม
บัก
เอามาเบิดน้ำเนี่ย
หำเป็นผู้ถอดเกล็ดให้ปลาดำเป็นผู้คั่ว
มาซอเก็ตตัวนาน
หิวมาโลดบังละ
ปลาดำข้าวเนี่ยมันปวดแหละปลาดำแล้วเด็กน้ำกระปุ้น
เพราะว่าพี่น้องบ่ทันมาพร้อมเพรียงกันพี่น้องเลย ยังมาบ่เบิดเนาะ บางคนก็สิคิดวางแผนอยู่บ่จัก กูไปนี่บ่ต้องเฮ็ดกูสิท่าแต่ไปกินบ่จักจังว่ามาซะ
ญาติอยู่ ญาติอยู่ญาติไหนประดำอยู่
มังแล้วมังแล้วอยู่ทั้งเฮือนน่ะบ่มาจักเทื่อนี่ให้เขาเฮ็ดโลดว่าแหละ กูสิท่าไปกินดอกว่าแล้วนี่
เพราะว่านะเพราะว่าลงคลอง
แง่ๆ ปะว่าลงไปคลอง
อืม
มึงดูพี่บะกระตึกตัวน่ะ
ลงของลุงแหล่ลุงแหล่ไปแต่เช้าบ่
ลงคลองนำเขา
อืม
ลุงเหล่ไปเอาหักยาอยู่บ้าน
บ่
ไปเอาหักยามากินเนาะ
ซอเกตออกแล้วบั้งบั้งบั้งให้เอาตัวสีย่าง
บังอะไรลูก
เอาหัวจริงใครอยากใจ
โตบ่จักบังป่าบ่เฮ้ย
อืม
หั่นนี่เฮ้ยหั่น
บังเฉลียงในโตมันน่ะ
เลี้ยงมันนั่น
เออหั่นนะ
อันนั้นแล้วบังกับหังน่ะเดียวกันดำเอ
เห็ดน้ำยากระปุ้นแหน่เห็ดกินแหน่ลาบซอยลาบเสิร์ฟซอย
้ย ภาษาไทยเขาเรียกว่าบัง
โอ
ภาษาลาวเขาเอิ้นว่าหั่นเฉลียง
้ย ประดำบ่ฮู้นี่ต
โอิ
บัง้
ยเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยแท้ไปอยู่ประเทศไทยไง
ถ้าเราเอากระบังมาหยัดใส่ปากมัน
จังซั่นแหละเฮ้ย
ที่แท้ไปอยู่ประเทศไทยอยู่มันยังมา สื่อสาอยู่
อยู่ก็อยู่บ่หึงพี่น้อง
อ้าวเบิ่งหน้า เบิ่งชมหน้านางดีใจสิสำได้ประดำ
บ่ได้เอาขี้ออกแล้วหั่นบ่
ขี่ออกรถเอาขี่ออก
เอาขี่ออกสิปิ้ง
มันสีมันโพดมันสีนะมันสีลูกไผ่สีลูก
เอาขี่ออก
สิเอาจักโตเฮ้ย
เอาขี่ออกเอาน้ำมันออก เอาจากโตเห็ดน้ำข้าวปุ้นนั่นเอาแต่สองโตใกล้หากะเห็ดบังปิ้งเบิด
ปิ้งเนี่ยได้เห็ดอยู่เห็ดกินเนี่ยสิกินแต่ย่างนะ
เอ อ ก้อยจำหันเด
อืม
อ้ยากจำน้ำบ่
ลาบเลยเนาะเห็ดลาบสอกลาบซอยกินข้าวห่วมสามัคคีกัน
อยากน้ำได้น้องของ
เออ
แล้วบ่แม่นสิเอามากินย่างกันข้าวบ่ให้กินโทษ
ใส่มาไปนอนเสียใจ
อย่างงั้นเหรอคะไอ้กัปตัน
เขาก็อยากแล้วเนาะเขากิน
ห่วยก็ยากกันแล้วไผสิกินข้าวมา
อย่างงั้นเหรอป้าเมาลืมไป
เออก็เอาอย่างมันยังจะโตหาม
ไอ้เทิร์นเอาบ่วงมาดู
ย่านบ่พอกินอยู่นี่
หามยังจะโตพ่อจะดอก
น้ำข้าวปุ้นก็อันน่ะเฮ้ยน้ำข้าวปุ้น
บ่พ่อก็กินสามันนี่ลูกเอ้ย
แม่นเอาตัวใหญ่ตัวเดียวก็พอเฮ้ยบักใหญ่ๆนะน้ำข้าวปุ้นเอาบักใหญ่ๆตัวเดียว
ใหญ่แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มีสี่โต
แม่นตัวเดียวก็พอ
ยังจะโตบ่ได้หาม
ยังหาโตเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้เลย
ยังหาตัวนั้นได้ในถุงนั้นได้
ยังสี่
เอาทำลาบสองตัวใหญ่
เออพอ ย่างสี่
แมน
ย่างหาบ่
ย่างหาย่างหา
ลาบที่พ่อกินติคนหลายเด้
หลาย
สองโตมันบ่พอกินเด้
เอาสี่สนะย่างสี่ย่างสี่กับพ่อ
เอาพิจารณาพี่น้อง
เอามาหน่อยแค่นั้น
ไม่น้อยหรอกมันมีข้าวปุ้นอยู
ซ้ำเงินลูก่ซ้ำเงินเงินหาบ่หลาย
โอ้ยเจ้าแหละซ้ำเงินซ้ำเงิน พี่น้องบ่ไปหางัวซอยเอาจะเบิ่ง
พ่ออยู่
<laughs>
เจ้าหาผู้เดียวน่ะ
โอ้ยแม่หาผู้เดียวบ่ได้
เว้าอิหยังน่ะ
ได้เวลาแล้วนะคะจะปิดคลิปแล้วนะคะ
ต้องออกคลิปเลยแหละ
อืม
<laughs> สุดท้ายก็อวยไส้ให้พ่อเนาะพี่น้องจงโชคดีมีความสุข มีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อว่าแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ายันบ่พอกิน
แม่ใจน้อยแม่ใจน้อย
ยันบ่พอกินยันบ่พอกิน
บ่มีแม่ละใจน้อยลูกชายใจใหญ่พี่น้อง
ไม่เป็นไรจะขายข้าวในเล้าเลยไม่เป็นไรประดำ ข้าวเธอก็มีนี่เธออะหนักแต่คิ้ว
ยอมกิน
ขายข้าวแค่4 สอบ 5 สอบก็พอแล้วป้าดำ
เออ
เนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องจงโชคดีมีความสุข ขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามชมส่อง สาว แพงเนาะ
สบายดีสบายดี
กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อขอบพระคุณหลายๆสบายดี
ไปดี